สวัสดีครับพบกับปอพบกับรู้หรือไม่ ZS EV ดึงสายชาร์จไม่ออก ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดึงนะครับเวลาเราชาร์จแล้วทีนี้ สายชาร์จดึงไม่ออกครับจากตัวรถนะครับมันเกิดจากสาเหตุตรงนี้นะครับ ครับสังเกตที่ ตัวชาร์จนะครับมันจะมีสลักนะครับ ซึ่งรถนะครับเขาก็จะมีสลักนะครับตามรูนะครับ มีสลัก เวลาเราชาร์จไปแล้วนะครับ ไฟตกไฟดับหรือเกิดการกระชากของไฟครับก็คือตัวล็อกตรงนี้ก็จะล็อกรถไม่สามารถดึงออกได้นะครับทีนี้เรามีวิธีที่จะทำให้ดึงออกง่ายๆนะครับ ดูกันเลยครับผม เปิดกระโปรงก่อนนะครับ มาดูครับผมใกล้ๆเลยครับด้านนี้ครับผม รถทุกคันนะครับเขาจะมีสลักนะครับตรงนี้นะครับสลัก เดี๋ยวสลัก เราดึงสลักค่อยๆเองนะครับปุ๊บ สายชาร์จก็จะดึงออกได้แล้วนะครับ แบบนี้ง่ายๆครับผม เล่นง่ายไป MG